สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ชาวสวนยางยื่น 3 ข้อรัฐบาลช่วยนะครับ เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 58 นะครับที่โรงเลี้ยงเจ๊ติ๋ม ตำบลปริก อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ชาวสวนยางพารากว่า 300 คนนะครับจากเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางจาก 8 องค์กรประกอบด้วยสมาคมคนกรีดยางและชาวสวนยางรายย่อย เครือชาวสวนยางและปาล์มน้ำมันแห่งประเทศไทยนะครับสมาคมเครือข่ายเกษตรกรสถาบันเกษตรกรยางพาราไทยนะครับสมาคมชาวสวนยาง สมาพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทยนะครับ สมาคมผู้ประกอบกิจการยางวิสาหกิจชุมชน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนกรีดยาง 17 กลุ่มโรงงานนะครับ และ สภาเกษตรชาวสวนยางภาคใต้เปิดเวทีเสวนาเพื่อสรุปภาพรวมปัญหา เรื่องราคายางพาราที่กำลังตกต่ำอยู่ในขณะนี้นะครับพร้อมให้เกษตรกรลงชื่อแสดงเจตนารมณ์ ให้ผู้มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหายางพาราทั้งระบบโดยด่วน พร้อมส่งข้อเรียกร้องไปยังรัฐบาล 3 ข้อคือ 1. แก้ไขปัญหาการดำรงชีพของเกษตรกรชาวสวนยาง ที่กำลังเดือดร้อนอย่างหนักโดยเร่งด่วน และลงมือทำทันที 2. ขอให้การขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางต้องได้โอกาสทุกกลุ่มและไม่จำกัดสิทธิ์นะครับ และ 3. การขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการยางต้องได้รับสิทธิ์ในการส่งเสริมสนับสนุนอย่างเท่าเทียมกันนะครับ นายมนัสบุญพัฒน์นายกสมาคมคนกรีดยางและชาวสวนยางพารา ยางรายย่อยนะครับ กล่าวว่าได้รวบรวมปัญหาที่จะนำเสนอรมว.เกษตรและสหกรณ์ ผู้รักษา การพรบการยางนะครับ ลงมารับข้อเสนอปัญหาของชาวสวนยางทั้ง 8 องค์กรนะครับ หากไม่มีการมารับข้อเสนอจากเวทีเกษตรกร จำเป็นต้องนำข้อเสนอเดินทางเข้ากทม.เพื่อนำไปมอบให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในวันที่ 21 ตุลาคม 58 นะครับ ที่ผ่านมาได้นำเสนอแนวคิดต่างๆต่อรัฐบาลมาแล้วหลายครั้งนะครับแต่ก็ไม่ได้รับความสนใจอีกทั้งเรื่องพรบการยางที่เกิดขึ้นเพื่อเสนอรมว.เกษตรนะครับ ผู้รักษาการพรบนี้นำมาประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา ยิ่งไปกันใหญ่คณะกรรมการในกยท.ออกแบบให้มีตัวแทนเกษตรกร ถึง1 ใน 3 วงเล็บ5 ต่อ 15 นะครับแต่พออนุกรรมการที่เขียนร่างไม่มีตัวแทนเกษตรกรแม้แต่คนเดียวแล้วเร่งออกกันลุกลี้ลุกลนถ้าขืนเป็นอยู่อย่างนี้พรบการยางทั้งฉบับคงไม่ต่างกับกฎหมายลิดรอนสิทธิชาวสวนยางนายมนัสกล่าวนะครับ